โอ้เฮ้ยวันนี้มันรู้สึกหนักๆเหลือเกินนะเนี่ย ได้เวลาโชว์เทพแล้วเจ้าสามหัวของฉัน แกออกปลาลาดได้เลยมา เตรียมพร้อมมาผม นี่ตอนอู้ด่านนี้3ธงตอนนี้ผมได้3หัวมาเยอะละ ผมบอกเลยว่าชิวๆครับ3หัวเนี่ยชิวๆครับ อันนี้ก็รอให้มันมาเหยียบดักกับดักระเบิดเลยครับไม่รอช้า มาละ ตรงน้ำนี่ไม่รอดครับบอกเลย ตรงน้ำไม่รอดครับเพราะว่าผมวางดักไว้แล้ว นี่ไม่รอดครับผมตรงน้ำไม่รอด อ๋อตายก่อนกับดักระเบิดมาโอ้สุดยอดเลย เอาทิ้งไปซะเพราะว่ามัน ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่า ตอนนี้เริ่มโหดแล้วตัวมันโหดครับบอกเลย สามหัวนี่ตัวแบกเลยนะเนี่ย สุดยอดเลย นี่มา ต่อไปก็เตรียมตัวบันเทิงครับ บันเทิงครับ เข้ามาไม่ได้ดิ กระสุน บอกเลยว่าตัวถังก็ไม่รอดครับเพราะว่ากระสุนมันเยอะเกิน มันดูงงๆอะกระสุนเยอะมาก ไม่รอดทุกรายครับนะ นักวิ่งก็ยังไม่รอดอะครับโอ้โห ไม่รอดทุกรายจริงๆแต่ไอ้แก่นี่ถ้าแก่นี่รอดแสดงว่าแก่นี่มันมีพลังนะเนี่ย มาดูกันอ้าว ตัวกระโดดยังไม่รอดอ่ะไอ้ตัวกระโดดลงน้ำมันก็ยังไม่รอดนะ อ้าวโอ้แต่แก่ก็ไม่รอดครับทรงพลังจริงๆ ผมบอกแล้วว่าพืชตัวนี้มันไม่ธรรมดาครับ เป็นพืชที่ทรงพลังที่สุดแล้วครับ เป็นการฟาร์มที่คุ้มค่ามากครับผมบอกไว้ก่อนเลยครับ มันทำให้ซอมบี้ไม่สามารถเข้ามาได้ทุกตัว มันโหดเกินไปครับ โอ้โหโหดเกินไปจริงๆครับโอ้โหโอ้โห โอ้ ตัวถังก็ไม่รอดครับรอดยากเหมือนกันครับจังหวะนี้ เพิ่มกำลังกองทัพไปอีกแถวครับมา บอกเลยว่าไม่รอดครับผมบอกเลยแม้แต่ตัวถังเองก็ยังไม่รอดกับเขา นี่โอ้โหไม่เหลือครับ ไม่รอดทุกรายครับรอดยากครับแบบนี้ ใครรอดได้ก็บ้าแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ ไม่มีซอมบี้ตัวไหนรอดจากตัวละครตัวนี้ไปได้นะ เพราะว่าพืชสามหัวมันโหดเกินไปไงล่ะ โอ้ my god เนี่ยโหดเกิน แล้วก็มาเหยียบดักระเบิดตายเรียบร้อยโอ้โห แถวสุดท้ายก็พอละบอกเลยว่าโหดจัดตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้นะ ตายไม่เหลือ เข้าสู่ธงสุดท้ายแล้วครับ ทำอะไรผมไม่ได้จริงๆครับซอมบี้พวกนี้ โดนจับเรียบร้อยครับไม่เหลือครับ หายไปกับสายน้ำเลย อันนี้ก็โผล่มาโดนยิงก็ไม่เหลือเหมือนกัน โอ้โห บอกแล้วโผล่มาก็โดนไม่รอดครับ มาพี่บุ้มปิดท้าย ได้เบคอนงั้นหรือ เบคอนทำอะไรได้กันนะ โอ้เบคอน ขอบใจมากเอาไปเลย 1,000มีของขายมาใหม่ด้วย มีอะไรบ้างมี5สล็อต โอ้มีซื้อสล็อตเพิ่มมีตัวละคร น่าใช้อันนี้ซื้อไม่รู้ว่ามีประโยชน์เปล่าเพราะว่ารถผมมันหาย แต่ก็ซื้อมาไว้ก็เถอะผม เอาซอมบี้จิ๋วนะระวังไว้ด้วยมันวิ่งไวมาก ซอมบี้จิ๋วไม่ได้ขนามือผมหรอกอะ อะไรครับ อะไรครับเนี่ย อ๋อ ซื้อมาไม่คุ้มค่าเลยไอ้ลดราคา1,000 เหรียญ ไม่มีประโยชน์เลยสำหรับผม เอาระเบิดไปกิน มันวิ่งไวมากครับ เฮ้ยมันให้แต่ระเบิดว่ะเฮ้ยขอตัวยิงหน่อย เนี่ยระเบิดของจริงระเบิดไปเลย ถั่วไว้เนี่ยกัน ตัวไอ้น้ำมาละอันนี้ระเบิดทิ้งซะ มาละ ระเบิดทิ้งครับไม่สนอะไรทั้งสิ้น ตัวนี้มาบอกเลยว่าระเบิดทิ้งอย่างเดียว ตายยากมากโอ้โหตายอย่างยาก เดินอย่างไวโอ้โหโอ้โห กี่นัดแล้วเนี่ยโอ้3 นัดแตกก็โอ้มันถึกจังแล้วเนี่ย หายไปซะ เหลือนี่ไว้ก่อน นี่มาเลย ทำอะไรผมไม่ได้จริงๆอะพวกนี้ ถั่วมาเยอะจัง เอาอันนี้มาวางไว้ เอาอันนี้มาวางไว้ ขอใบบัวเพิ่มไม่ก็ตัวนั่นแหละ โอ้ยมาละ ระเบิดทิ้ง อันนี้ชิวๆปล่อยมันไปกัน ปล่อยให้มันเล่นบ้างครับ เอาไปเลย ข้างบนมีปัญหา ปล่อยให้มันได้เล่นบ้างครับทุกคน แค่นี้แหละระเบิดทิ้งไปซะ มาทำฉันไม่ได้หรอมันทำอะไรล้มไม่ได้ พวกนี้มันก็ ไม่เหลือ โอเคได้วางถั่วแล้วครับมาเลย โอ้กินถั่วกันมันเลยครับ โอ้ข้างบนสงสารถั่วถั่วโดนลุม ระเบิดหายไปอย่างเยอะข้างบนก็อีกอันนึงครับเอาไป ถั่วผู้เสียสละของเราออกมาละ มาละ หัวหลุดเรียบร้อยไม่เหลือ มาละ เตรียมตัว ระเบิดทิ้ง ระเบิดทิ้ง น่าได้พริกมาแล้วพริกตัวนี้เผ็ดๆเลยนะครับทุกคน อ๋อตัวใหม่มาแล้วนะครับโอ้ไม่ได้คณามือผมครับบอกเลยว่าตัวใหม่ๆเนี่ย ทำอะไรผมไม่ได้จริงๆครับผม นี่ได้พลิกมาใช้ หน้านี้ใช้ ในคลิปนี้ผมก็จะเป็นคลิปของ ตัวละครต้นเกมแล้วก็ตัวละครอย่าง อันนี้ ตัวละครอย่างสามหัวของผม บอกเลยว่าเหลือจะเชื่อจริงๆครับผม แล้วเราก็ได้สมาชิกใหม่ก็คือพริกนะครับ เอามาแก้ทางตัวละครรถโดยเฉพาะนะครับ โอเคครับกลับมากันต่อนะตอนนี้เราได้ตัวละครสามหัวมาค่อนข้างพอสมควรแล้วเพื่อที่จะเข้าธงต่อไปครับ ผมพร้อมแล้วครับสำหรับแผนการตอนต่อไป มาเลย นี่ สามหัวบอกเลยว่าพร้อมการเสมอ เอาผมไม่ลงครับพวกนี้ อ้าวมีคนมามีเด็กแว้นสตาร์ทเครื่อง ทำไงดีครับทุกคน มาเลยเอาผม ไม่ลงหรอกนี่เอาผมไม่ลงหรอก นี่เอ้ยมันทำอะไรผมไม่ได้ครับ ชิวๆ นี่ แล้วเราก็ทำการภารกิจต่อไป นี่เป็นไงแถวที่คุณต้องการนี่บอกเลยว่าพร้อมการเสมอ นี่แหละพลังของสามหัวมันโหดเหลือเกิน เนี่ยไม่สามารถเข้ามาได้ครับผมใครๆก็เข้ามาไม่ได้ครับผม มันโหดเกินไป นี่นายก็ทำเข้ามาไม่ได้หรอก นายไม่เหลือแรงสิ้นแล้ว หัวหลุดไป มีคนมาสตาร์ทเครื่องครับ ไหนเราลองให้สามหัว vs รถสิว่าจะเป็นยังไงครับ ว่าจะสู้ได้หรือไม่ ถ้าสู้ไม่ได้ก็จะมีพี่บึ้มรอ standby อยู่ นะครับผม ไหนมาดูกันว่าจะสู้ได้หรือไม่ มันจะดูเหมือนจะสู้ไม่ได้เฮ้ยเหมือนจะสู้ได้อ้าวพี่บึ้มมาจัดเก็บงานก่อนเฉยเลย งั้นก็ไม่เป็นไรครับปิดงาน ได้ตัวหนามตัวแก้ชางเฉพาะทางมา
Once again.